รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถึงแล้ว
โอ้
นี่พี่ตังอารมณ์ไหนเนี่ยพาน้องอิมมาซื้อสุขภัณฑ์เหรอคะ
อ้าวเนี่ย Star Sanitary Sanitary Ware มันมันเรียกยาวเหลือเกินจริงๆ Sanitary Ware หมายถึงเครื่องสุขภัณฑ์
อ๋อ
เนี่ยวันนี้เจ้าของตัวจริงของ Star เราจะไปพบกัน
วันนี้จะไปพบกับเจ้าของ
ใช่
ทักทายคุณผู้ชมก่อนเลยดีกว่าสวัสดีค่ะพบกับพี่ตังแล้วก็
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และน้องอิมครับ
ในรายการ ซีโอ
ซี โอซี้ปึ๊กครับ
ซีป่ะค่ะ
แน่นอนครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับดรสมชายว่องอรุณกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัท Star Sanitary Ware จำกัดมหาชนเรื่องเครื่องสุขภัณฑ์ล้วนๆเลย
ดีเลยน้องอิมอยากพบมากเพราะน้องอิมอยากจะซื้อของเขาเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่ตังคะ
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเอาราคาพิเศษไป
เย้ พี่ต่างนี่ไงน้องอิมนี่นะซื้อบ้านหลังใหม่น้องอิมว่าอันนี้แหละเหมาะบ้านอิมที่สุด
เลยแต่ดูราคาดิสองหมื่นกว่านะ
เขาเป็นเป็นแบบดีไซน์ไงดีไซน์เราเข้ามาในบ้านอิม
<laughs> เออ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวขอขึ้นราคาเออเดี๋ยวขอให้
เอ อ
เดี๋ยวขอให้
คนขายคนขายอยู่ไหนคนขายอ่ะนี่ไงคนขายมาแล้วพี่คะพี่นี่
สวัสดีครับ
นี่ไงคนขายมาแล้ว
เฮ้ยนี่ไม่ใช่คนขายที่เจ้าของ
โอ้ จริงเหรอสวัสดีค่ะ
เอา เออไม่เห็นใส่สูทเหรอ
ท่านช่างดูมีสง่าราศีมาก
เริ่มพูดดีอยากได้ราคาพิเศษ
คือเนี่ยค่ะซื้อซื้อบ้านใหม่กำลังจะตกแต่งบ้านรู้สึกว่านี้เลิศมากๆเลยสีอันนี้มาใหม่เลยใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ซึ่งทำยากมากครับ ซึ่ง
อันนี้ส่งจบใช่ไหมที่
ค่ะ
ใช่ครับโดยทั่วๆไปนะครับ แล้วก็กลุ่มพวกนี้สถาปนิกจะค่อนข้างจะชอบมากเพราะว่า
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ฉีกแนวมากดีไซน์ก็
ดีไซน์มันนะ
เออเป็นดีไซน์
ฉีกแนวมากครับ
เราไปดูตัวอื่นบ้างไหมพี่มีอะไร
ครับ
เนี่ย
นำเสนอให้น้องอิมบ้างคะเนี่ย
นำเสนอนะฮะ
ครับ
ถ้าตัวนี้นะครับเออเราจะเรียกว่ารุ่นโฟกัสนะครับ
อ่า ครับ
เป็นสินค้าที่ได้รางวัลออกแบบยอดเยี่ยม
อ๋อ
ในยุโรปที่เบอร์มิงแฮมปี สองพันแปด ในยุโรปเนี่ยรุ่นลักษณะแบบนี้นะครับ
อ่า
จะขายเฉลี่ยขายปลีกนะครับ
อ่า เออ
ตกที่ประมาณเกือบเกือบแสนบาท
ตัวละแสน
ตัวละประมาณเกือบเกือบแสนบาท
แต่ตอนนี้ที่ขาย เก้าพันแปด
ที่ประเทศไทยเนี่ย
สิบเปอร์เซ็นต์ เองอ่ะ
เราขายประมาณ ประมาณนี้
โอ้ถูกนะ
นะครับแต่
แต่ถ้าอิมจะเอานี่ครึ่ง
ลูกค้า
ดีไซน์อ่ะอืมอย่าไปต่อเขาเยอะโอ้โห
ราคา ดีไซน์ก็ได้ manufacturing standard มาตรฐานการผลิตก็ได้
ก็ได้
อืม
แต่จ่ายแค่
ถูกต้องครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของ
ใช่ไง
retail price ทั่วไปในตลาดโอ
คือได้คุณภาพได้ดีไซน์ได้ทุกอย่างเลย
้
ครับ
นะ
เออ
ครับ
พี่ตังคะคุณพี่ขาไข่นกกระจอกเทศมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงคะเนี่ย
นี่ นี่บ้านหลังใหญ่จะจะเอาสักกี่ชุดเนี่ย
โอ้โห ดูซะก่อนดีไซน์ล้ำมากๆเลย
อันนี้เป็นรุ่นที่เรียกว่าเราเรียกว่ารุ่น โอ เว็กซ์ นะฮะเป็นรุ่นที่เราทำพิเศษเราจะทำรุ่นนี้เราทำสามสีนะครับ
อืม
สีดำด้านสีขาวด้านและสีขาวมันมาก
แหมแล้วตัวโลโก้เป็นทองเนี่ยน่าเขาท่า
เป็นสีทองครับ
เออเก็บรายละเอียดหมดทุกอย่าง
นะครับอันนี้ อันข้างหลังคุณอิมเนี่ยนะฮะ
สีฟ้า
จะเป็นสีฟ้าสีงา
ฟ้าขาวเนาะ
อ่าอ่า
นะครับสีชมพูอ่อนแล้วก็สีเขียว turquoise
เออหมายถึงแฟชั่นเรื่องสีสันเขาสวยนะ
นะครับ เราจะค่อนข้างจะออกไปในแนวนั้นนะครับ
ลูกเล่นเขาอะนะ
โดยเฉพาะในในสี turquoise เนี่ยนะครับสีเขียว turquoise เนี่ยเป็นรุ่นเดียวนะครับเป็นสีเดียวในประเทศไทยที่ สตาร์เท่านั้น
ค่ะ
ที่ทำ
โอ้
อืมเริ่มมันละอิมว่าหาจุดคุยกันเลยดีกว่าแม้เจ๋งขนาดนี้
เริ่ม พี่ก็ว่าไม่เร็วนะ
มาขยี้กันเลยดีกว่า
ไปหามุมมุมสงบๆนั่งคุยกันดีกว่าพี่
เชิญเลยครับเชิญเลยครับไปฝั่งนี้เลยครับ
เชิญค่ะ อุ้ยน่ารักจังเลยค่ะอันนี้อ่างล้างหน้าเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
ขอบคุณค่ะค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรเหมือน
โมเดลต่างๆที่เราย่อส่วนลงมานะครับ
นะฮะ
ซึ่งปีปีหนึ่งเราก็จะทำแต่แต่ละรุ่นนะครับเอาเอารุ่นใหม่ๆที่เราทำเท่านั้น
อืม
อ่า
เองนะวัตถุประสงค์ให้กับเอ่อ
เป็น souvenir
เป็น souvenir ครับ
อ่า
นะ
เป็นของชำร่วยให้กับนั่นกันนะฮะแต่ไม่ได้จำนวนไม่ได้เยอะนะครับ
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วเราได้ได้กลับไปบ้านเนี่ย
เออแต่ไม่ต่างค่ะเราเดินแต่ละจุดแต่ละจุดเห็นรางวัลทุกจุดอะอย่างบนโต๊ะนี่ก็รางวัลอีกแล้วพี่
กลับไปตั้งโชว์ ว่าไง เออ เออนี่นี่นี่ อ้าวภูมิใจไหนเล่าถึงความภูมิใจนิดหน่อยดิ
ครับ อันนี้เป็นเอ่อ Peer Award ของ Export Award นะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาหลายสิบปีสิบ
อ่า
สิบกว่าปีเนี่ยนะฮะก็ยังคงมีรางวัลนี้อยู่ปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีรางวัลนี้อยู่นะครับ
อ่า เออ เออ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ย
เอ่อ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Star Sanitary Ware สุขภัณฑ์เนี่ยส่งออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับรางวัล Prime Minister Award มาหลายครั้งแต่เรื่องที่น่าสำคัญก็คือว่าเป็นบริษัทคนไทยล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทคโนโลยีไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยภาคภูมิใจตรงนี้เนี่ย
เพราะนั้นเงินนั้นไม่รั่วไหลไปกลับมาเมืองไทย
นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับได้ทั้งมาตรฐานญี่ปุ่นผ่านมาตรฐานยุโรปแล้วก็อังกฤษ
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
British Standard
อเมริกาก็เราก็ส่ง
ซึ่งเป็น standard ที่สูงนะหรือรวมถึง American Standard ด้วย
มาก่อนครับ ครับขณะที่ค่อน ข้างจะเป็นตัวแทนของของโลกได้นะครับ
ครับ เอาละทีนี้
อ่ะ
ก่อนที่จะมาเป็น
ถึงวันนี้นะ
Star Sanitary Ware เนี่ยมีจุดหักเหของชีวิตยังไงอะไรเป็นจุดพลิกผันให้เราเข้ามาสู่ธุรกิจอย่างนี้
อ่ะ เอออยากรู้
ครับ
เออ
ค่ะ
มันก็จะให้เห็นว่าอุปสรรคในการ
อืม
เอ่อ ผลิตหรือการในการทำธุรกิจสูงมาก
ค่ะ
อืม
นะครับถึงมีผู้ผลิตที่น้อยรายมากนะ
อืม
ใช่
ครับเอ่อนั่นก็เป็นโอกาสโอกาสหนึ่งนะครับผู้ผลิตน้อยรายนะครับย่อมแสดงให้เห็นว่านั่นคือโอกาสที่มโหฬาร
อ่า อ่า ครับ
แต่บนความที่มีผู้ผลิตที่น้อยรายอุปสรรคต้องมีแน่นอนนะครับ
อ่า
บังเอิญเราได้พนักงานของเราเนี่ยซึ่งมาจากในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ อ่า
ซึ่งอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มาประมาณ สิบยี่สิบ
อ่า
ปีกัน
ค่ะ
ครับ
ทุกๆแผนกทุกๆฝ่าย
อืม
ค่ะ
นะครับรวมตัวกันมาเพื่อจะมาขอให้สร้างโรงงานสตาร์
ครับ อื
นะครับทุกๆฝ่ายซึ่งเท่ากับว่าถ้าเขาถ้าเราทำนะครับแน่นอนที่สุดตรงกลุ่มตรงนี้จะเป็น
ม อืม
กำลังพลที่สำคัญยิ่ง
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้สตาร์เกิดได้เร็วที่เร็วมากเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับญี่ปุ่น
ค่ะ
เออ
นะครับจะบอกว่าต้องเรียกว่าจะเป็นผู้มีพระคุณเราส่วนหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าในช่วงที่เรา
อื ม
set up โรงงานอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เข้ามาช่วยเราดู
เจ้าไหนที่เป็นยักษ์ใหญ่
อาซาฮีญี่ปุ่น
อ๋ออาซาฮิอืม
นะครับมาช่วยเราดู
ค่ะ
อืม
แต่ถามว่าเราทำการค้ากับเขาไหมเปล่า
อืมอืม
นะครับเป็นพันธมิตรทางการค้าแต่ไม่ได้ทำการค้ากับเรานะ
อืม
อ่า
ครับเราก็ไปดูงานกับเขา
ค่ะ
เขาก็ส่งคนมาช่วยเราออกแบบวางแผน
อืม โอ
ต่างๆนะครับเป็นเวลาเกือบเกือบห้าปีแรกนะครับหลังจากห้าปีแรกไปแล้วเราถึงสามารถที่จะตอบสนองเขา
้ เออ
นะครับเขาก็เลยบอกว่างั้นช่วยทำให้เขาหน่อยได้ไหม
อืม โอ้
นะครับ
อืม
ช่วงระหว่างเรียกว่า
นะ
ช่วงระหว่างไต่เต้าเนี่ยใช้เวลาถึงห้าปี
ค่ะ
ห้าปีครับ
ก่อนเรียกว่าจะจะจะเข้ารูปเข้ารอย
ครับ ถูกต้องในอุตสาหกรรมนี้นะคือคำว่ามาตรฐานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นะครับในในช่วงแรกๆของเราเนี่ยเราทำการส่งออกครั้งแรกของเราเนี่ยส่งมาที่ฮ่องกง
อืม อืม
ค่ะ
นะครับในปีสามสี่
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยเขามั่นใจในคนของเรามาก
อืม
นะครับ
อืม
จากนั้นเองจริงๆเนี่ยค่อยๆส่งออกไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ไปสิงคโปร์ไปฮ่องกงไปไต้หวันขยายไปเรื่อยๆนะครับ
เริ่มขยายไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
ก็เป็นบริษัทเดียวก็เป็นคนไทยคนเดียว
เออ
ค่ะ
นะครับที่ไม่ได้ส่งรับการส่งเสริมจาก บี โอ ไอ
อืม
เพราะเป็นคนไทย
อืม
อ๋อ
นะครับแต่เราก็ ไม่ย่อถอย
อืม
อืม
กับอุปสรรคต่างๆนะครับเพราะในวันแรกกติกาของประเทศไทยสร้างไว้ว่าต้องส่งออกวันแรกที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับซึ่งมันไม่มีทางในโลกเป็นไปได้หรอกครับว่าบริษัทเกิดใหม่
ค่ะ
นะครับว่าจะมีลูกค้า
นะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อการส่งออก
เพราะนั้นตอนนั้นตอนนั้นสตาร์ตอนเกิดใหม่ยังไม่เข้าเกณฑ์ของ
แล้วทำยังไงอ่ะ
บี โอ ไอ
บี ไม่เข้าเกณฑ์ บีโอไอ
อ๋อ
คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนว่างั้นเถอะอืม
ใช่ครับนะฮะเราเสียเปรียบคู่แข่งในระดับหนึ่งเพราะเรื่องของบี
อืม
โอ ไอ
อืม
นะครับแต่เราก็ต่อสู้ไปในช่วงแรกๆของเราเนี่ยเราขายในประเทศประมาณ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อืม
เกือบจะไม่ได้ขายประเทศขึ้นบ้านเราเลย
อ๋อ
เออ
นะครับเพราะว่าเรามีมาตรฐานที่สูง
เออ
นะครับเราก็เลยไม่กล้าที่ว่าจะ คือประเทศต่างๆเหล่านี้เขาจะคุยอย่างเดียวคือราคา
เออ
ค่ะ
ซึ่งพอของที่มีมาตรฐานที่สูงเนี่ยราคามัน
มันทำไม่ได้
ไม่มันทำไม่ได้
อืมอืม
นะคะ
นะครับแล้วเราก็ไม่อนุญาตคนของเราให้เอาสินค้าที่ตกสเปค
เออ
ไปขาย
อ่าพวกเออพวกสินค้าที่ตกสเปคนี่จะทำไงคะ
ทุบหมดเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุบทิ้ง
ไม่เอามาเอาไม่เอามาลดราคาสามสิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เอา
ไม่นะครับ ทุบหมดร้อย
โอ้โห
ต้องการ
ทุบหมดเลย
นี่ไง
เฉพาะเกรด A เท่านั้นอยู่ในตลาด
เท่านั้น
มอกถึงแบบว่า
ทั้งทั้งในไทยและต่างประเทศด้วย
และต่างประเทศ
ค่ะ
ไอ้ตอนจุดเริ่มต้นที่ความยากลำบากเนี่ยอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ที่อยากจะทำธุรกิจต่างๆเนี่ยมันจะต้องฟันฝ่ายังไงจะต้องอดทนอดกลั้นยังไงพี่ชายตรงนี้
ค่ะ เออ ยังไงคะ
ปี สี่สิบ ที่หลายๆคนเจอเนี่ย
ครับ
เรารับต้องรับภาระจ่ายดอกเบี้ยปีหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาท
อือหือ
อืม
นะครับแต่เราก็ต่อสู้โดยตลอด
ค่ะ
อืม
นะครับพยายามทำทุกรูปแบบที่จะจ่ายดอกเบี้ยให้แบงค์นะครับ
อืม อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็เข้าเข้าสู่ในตลาดของตลาดหลักทรัพย์
อืม อืม
นะฮะของมหาชน
อืม
ให้เป็นบริษัทที่มีวินัยทางการเงินสูง
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ซื่อตรงตลอด
ครับก็มันมีบางคนก็พูดอยู่เสมอใช่ไหมว่า
อืม
ซื่อกินไม่หมด
เออคดกินไม่นาน
คดกินไม่นานนะฮะ
นะ
อ่ะทีนี้วางอนาคตของ Star ในอนาคตข้างหน้าอย่างไร
ครับ
ณวันนี้เรามี market share และเราส่งออกถึง
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ค่ะ
เราจะพุ่งเป้าในเรื่องของส่งออกมากขึ้นหรือว่าจะลดในเรื่องของ domestic ในภายในภายในประเทศ
ครับ เอ่อ โอ อี เอ็ม เนี่ยเราทำน้อยมาก
อืม
นะครับทำอยู่นิดเดียว
โอเอ็มนี่คือรับจ้างผลิตนะท่านผู้ชมฮะ
รับจ้างผลิตนะน้อยมากนะครับส่วนใหญ่เราไปในนามของแบรนด์ของสตาร์เองเราถึงสามารถได้รับเอ่อ
อ่า อืม อืมอืม
เอ่อ
พี เอ็ม Award อ่า
รางวัลอันนี้นะครับ
นะ
ที่เราส่งออกไปโดยอดีตที่ผ่านมาถึงปัจจุบันอเมริกาเราก็ไปแคนาดาก็ไป
อืม อ่า อ่า
ค่ะ
อ่า
ญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
อ่า
ครับสิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวัน
อ่า
ออสเตรเลีย
อ๋อ
นะครับตะวันออกกลางยุโรปแน่นอน
ยุโรป
อุ้ยเกือบหมดแล้วล่ะ
โอ้โห อันนี้เรียกว่าเพราะนั้นจึงสามารถที่บอกไป world class standard เพราะเราได้รับการยอมรับทั่วโลกว่างั้น
ถูกต้องครับ ทั่วโลกมาแล้วนะฮะ
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็ยังส่งอยู่เเยอะพอสมควรทีเดียวนะถึงว่าหก
อืมอืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับโอกาสต่อไปเราก็ต้องขยายตลาดให้มากขึ้นไปกว่านี้นะครับ
นะ
อืมค่ะ
นะฮะเพราะในโรงงานของเราเนี่ยนะครับเราสามารถขายได้อีกขยายได้อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ๋อ
โดยที่ไม่ต้องขยายโรงงานโดยที่ไม่ต้องซื้อที่ดินใหม่โดยที่ไม่ต้องทำอย่างอื่นใหม่นะครับ
อืม
เพียงแต่เอาเครื่องจักรใส่เพิ่มอืมอ่ะ
เครื่องจักรใส่ลงไป
วางแผนเลิศมากเลยนะคุยไปคุยมาเริ่มร้องแล้วท้องเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องไลฟ์สไตล์แล้วก็สาระต่างๆที่ร้านอาหารที่คุณพี่จะพาไปที่ไหนคะ
อืม อ่าแต่อมไปก่อนดีไหม
เอาอุ๊บไปเปิดโอเคคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับรายการ
อืม
ซีโอซี้ปึ๊กค่ะ
เซียวซีเปอร์ครับ
โอ้โห
โอ้โห
นี่เลยค่ะ
เรียนกันมาตั้งนานไม่เคยรู้ว่ามีฝีมือทางด้านเปียโน
ฝีมือพอไม่พอสีภรรยาดู
เออ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษที คนที่อยู่ข้างๆนี่ใครครับขออนุญาตแนะนำ
จะขออนุญาตแนะนำนะครับคุณกนิกาว่องอรุณครับเป็นภรรยาผมครับ
เออ ขอบคุณมากครับแต่วันนี้มาร่วม่แจมครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีคะ แม่
นานๆจะออกรายการสักทีวันนี้พี่สมชัยเลยหิ้วภรรยามาด้วยนะครับ
ครับ
เอาละทีนี้ร้านเนี่ย จุดเด่นอะไรที่คุณชัยถึงมาทานที่นี่ว่าน่าจะบอกว่า one of favorite ก็ได้เป็นร้านที่โปรดปรานร้านหนึ่ง
ครับก็เป็นหนึ่งในร้านที่ผมมาทำบ่อยๆนะครับอาจจะเพราะว่า
อ่า
สถานที่ใกล้กับที่สำนักงาน
อ่า
อื
นะครับแค่ไม่ถึงสองนาทีก็ถึง
ม
อ่า
ค่ะ
นะครับประเด็นที่สองอาหารอร่อยมากนะครับ
อ่า โอ้นี่เจ้าของร้านมาเสิร์ฟเองเลยน่าเชิญด้วยนะฮะ
อ๋อนี่เจ้าของร้านมาเสิร์ฟเองนะครับ
ราคาราคา
ราคาก็ย่อมเยาวดีนะครับ
อืม
แต่ที่ผมเหนือกว่านั้นที่ผมชอบเพราะอะไร
ราคาย่อมเยาวดีมาก
บรรยากาศ
บรรยากาศเหมือนชาโตร้านตามยุโรปที่เราไปกินกันน่ะ
ครับ
ช
วันิ
ล
วันหยุดส่วนใหญ่นี้ ครอบครัวไปทำอะไรที่ไหนยังไงยังไงกันบ้างคะ
โดยส่วนใหญ่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะเนื่องจากลูกๆเนี่ยยังเรียนหนังสือกันอยู่นะครับก็ยังคงรับส่งเขาเรียนพิเศษกันอยู่
ค่ะ อื
ๆอ่า
นะครับแล้วก็อาจจะ
ม
อ่า
ไปทานข้าวที่สปอร์ตคลับบ้างนะ
อ่า
ค่ะ
ฮะ
ออกกำลังกาย
ก็ไปเดินพารากอนบ้างดูหนังบ้างนะครับ
อืม ช้อปปิ้งดูหนัง
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ลูกเนี่ยจะเรียนหนังสือเยอะ
ค่ะ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำอย่างอื่นกับลูกเนี่ยจะน้อยยกเว้นในบางครั้งก็จะไปต่างประเทศพร้อมๆกัน
อืม อืม
อืม
อ๋อ
นะครับ
ช่วยเมาส์สามีหน่อยค่ะว่าสามีเป็นคนลักษณะนิสัยยังไงเวลาอยู่กับครอบครัวเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
อ่า เพราะเราไม่เห็นเคยเห็นบรรยากาศที่อยู่กับครอบครัว
จริงเออ
แต่เขาเป็นคน take care ลูกดีค่ะ
ค่ะ
อ่า
อ่าอย่างลูกชายนี่เขาก็จะโทรไปคุยบ่อยๆ
อื
อ่า
ม
อย่างไม่ได้กลับมาทานข้าวบ้างก็โทรไปคุยกับลูกสาวเป็นไงบ้างวันนี้เรียนเป็นไงบ้างมีการบ้านไหม
เออติดตามตลอด
อ
อะไรแต่อย่างน้อยคือวันอาทิตย์นี้ต้องทานข้าวด้วยกัน
ืม
อ่
ค่ะ
อันนี้เหมือนกฎ
า อ่า
นิดๆอ๋อไม่ค่ะ
เป็นคนขี้งอนไหมคะ
ไม่ค่อยมีเวลาให้คิดนะ
<laughs>
แต่เป็นคน
เป็นคนทำงานมากเลย
สนุกมากอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนรักส่
ใช
นุก entertainer
ใช่ค่ะ เป็นนัก entertain
แล้วเวลาการทำงานกับกับตอนที่อยู่ครอบครัวนี้เคยมีแบบมีเรื่องงานมาปรึกษาหรือเกิดวิกฤตอะไรที่แบบปรึกษากันมีไหมคะ
ส่วนมากถ้าจะคุยกันนี่จะคุยกันสองคนนะคะไม่ค่อยอยากคุยให้ลูกรู้เท่าไหร่
อืม ลูกยังเด็กอยู่ไง
นะคะเขายังเด็กอยู่
ค่ะ
แต่ก็จะพยายามไม่คุยเรื่องงานที่บ้าน
อืมก็คือแยกว่างานก็คือ
ครับ
แย่ใช่ค่ะ
งานกลับบ้านก็เป็นครอบครัว
ไม่งั้นมันจะเครียดเกินไปนะคะ
เรียกว่า ไม่ได้เอาปัญหางานกลับมาที่บ้าน
มีบ้างแต่ก็
เลิศนะ
เออ
ไม่ไม่มากพยายาม
ครับเรียกว่าเป็นคนที่ไม่ไม่มีความเครียดบริหารความเครียดได้ดีอ่ะเพราะหน้าพิมพ์ใจก็ไม่ใช่คนแบบ
ค่ะ ก็พี่กนิกาเขาบอกว่า
เออ
ถ้าเวลามี entertain ต้องนี่เลยคนเดียวเท่านั้นยืนอยู่หน้าฟลอร์เลยไม่ว่าจะเล่นเปียโนร้องเพลงเมา
เออ อันอันนี้บอกได้คุณผู้ชมเพราะชอบร้องเพลงเล่นกีตาร์ให้พวกเรามากที่สุดเลย
ค่ะนะคะ
เป็นคนที่มีมีส่วนร่วมเยอะในเรื่องของกิจกรรมบันเทิง
อืม
ครับแต่บางทีร้องเพลงนี้ก็ไม่ได้ร้องเพลงตามใจตัวเองนะครับ
นะ เออ
ตามใจผู้ฟัง
ตามใจผู้ฟัง
เดี๋ยวตะกี้ขอโหวตไงเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรอย่างนี้
ผู้ฟังจะขอจะขอขึ้นมาเรื่อยว่าเออโดยเฉพาะพรรคพวกพวกเรากันเองนะฮะบางท่านหลายๆท่านเนี่ย
เออ เออเออเออ เออ
ตามสไตล์
ส่งมาเรื่อยเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
แล้วก็วิ่งทำให้พวกเราผมก็ต้องร้องเพลงตามสไตล์ที่เขาต้องการ
ขอบคุณค่ะ
นี่เพราะ K เอ่อ เค ที ซี Band
ใช่ครับนั่นนั้นตามผู้ฟังเลย
วงวงพี่หน่องเรามีเพื่อนอีกคนนะดรพลสธรสุ
ค่ะ
ท่านพงศธรนะครับ
โยติ เป็นคนที่สามารถจะเล่นดนตรีให้พวกเรา แล้วพวกเราก็จะร้องตามเพลงที่เขาถนัดเออ
อืม
จริงค่ะหนูขอถามหน่อยได้ไหมคะพอดีด็อกเตอร์บอกด็อกเตอร์ได้ปริญญาแต่อายุยี่สิบต้น
ยี่สิบหก
ใช่ยี่
เดี๋ยวเดี๋ยวถามท่านเดี๋ยวท่านจะตกใจ
ยี่สิบหกฮะ
ท่านได้ปริญญาโท สองใบนะครับตอนนี้อยู่อเมริกา
ๆเออ
นะครับแล้วก็เอ่อเป็นคนแรกๆที่จบปริญญาโททางด้านของ เอ็ม ไอ เอส
โอ้โห
ท่านท่านท่านได้
โอ้
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งปริญญาโท เอ็ม บี เอ High Honor
โอ้โหเหรอ
อื
President
ม
Honor เหมือนกันนะครับ
แล้วไปเจอกันได้ยังไงคะอย่างเงี้ยค่ะ
พอก็ก็อยู่ในวงการศึกษาด้วยกันครับ
อ๋อ
ครับ
ที่ประเทศไทยหรือที่เมืองนอก
ที่เมืองนอกครับที่เมืองนอก
ว้าว
ช่วงนี้ผมกลับมาเนี่ยก็มีโอกาสได้สอนหนังสือ Executive เอ็ม บี เอ รุ่นหนึ่ง
สามหนึ่งสามสองเนี่ยพี่กลับมา
ของ เออไม่ครับสองแปด
สองแปดแล้วอ๋อ
สองแปดนะฮะมหาวิทยาลัยเดียว
เรียกว่าอยู่ในแวดวงการศึกษามา
ครับมันไปทุกทุกแห่งเลยนะครับ
ค่ะ
เอ่อจุฬาธรรมศาสตร์ เกษตรเอแบค
โอ้โห
หอการค้ากรุงเทพ
หมดแล้วล่ะคะทางนั้นนะ
ทั้งหมดในกรุงเทพนะครับเพราะมันก็ต้องวิ่งรอกกันโดยตลอด
อ
อืม
นะครับถึงว่าเสาร์อาทิตย์ก็เลยนั่นแต่สิ่งที่ผมจะต้องก็เลยได้ทำไปในไลฟ์สไตล์ผมซึ่งผมต้องยอมก็คือกอล์ฟ
ืม
ต้องเลิกกอล์ฟ
แล้วจริงเป็นคนชอบเล่นกอล์ฟอยู่แล้ว
ใช่
อืม
นะครับ
เพราะกอล์ฟมันกินเวลามาก
แล้วก็ มันต้องยกเลิกไปนะจริงๆคุณกันกาก็ยังมีไม้กอล์ฟอยู่เลยตัวท่านเองก็ยังมีอยู่
ไม่ได้เล่นนานแล้วค่ะ
ไม่ได้เล่น
พูดถึงสำหรับแบรนด์นี้นะคะอยู่กับคนไทยมาถึงยี่สิบปี
อืม
ด็อกเตอร์มีอะไรที่อยากจะบอกคนไทยไหมคะที่บางคนยังไม่รู้ไง
การจะรักษาแชมป์ไม่แบรนด์คนไทยล้วนๆเนี่ยทำไม
ครับ
อืม
เรา ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส
เออ
ในช่วงปี สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สองนะนะผมกับทางคุณกนิกาเนี่ยลำบากมากในช่วงซึ่งเกิดวิกฤตนะฮะ
ครับ
เราถึงพลิกยุทธศาสตร์ของเรานะครับให้ไปสู่ในการส่งออก
เออ เออเออ
มากขึ้นนะครับ ซึ่งในช่วงนั้นเองตลาดเมืองไทยเนี่ยแย่มาก
ฮะฮะ
ค่ะ
ๆซึ่งในตอนนั้นเองเราก็ไม่ได้รู้ตัวเองว่าเราเนี่ยเป็น world class player
เออ
อืม
แต่พอเราไปถึงจริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนยอมรับเราในในฐานะของ world class player
ครับ
นะ
นะครับมันก็เลยทำให้เราติดลมบนไป
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วเราเราก็เป็นแบรนด์คนไทยที่ผมเชื่อว่าเราภาคภูมิที่สุด
ภาคภูมิใจนะ
อืม
เราภาคภูมิที่สุดนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผมกับพวกเรากับชาวสตาร์ที่คำว่าผมใช้คำว่าชาวสตาร์นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไปงานโชว์สินค้าต่างประเทศเนี่ย
อืม
สิ่งที่ผมจะไม่ลืมเสมอคืออัญเชิญธงชาติไทย
อ๋อ
ไป
ปักอยู่ที่นั่น
ปักอยู่ที่นั่นทุกครั้ง
อื
ค่ะ
ม
นะครับเพราะสิ่งที่เราพิสูจน์ให้กับคนได้เห็นแล้วก็คือว่าเรามีความมั่นคงจนสามารถอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ได้
อ่ะความภาคภูมิใจนี่คือความภาคภูมิใจ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณต้องขอบคุณหลายๆท่านโดยเฉพาะพนักงานบริษัทนะฮะ
วันนี้ได้ความรู้เยอะแยะ
ครับ
แล้วก็ คนที่ผมต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งคือภรรยาผมนะฮะที่ให้กำลัง
ครับ ครับ
กำลังใจ
ใจผมมาโดยตลอด
ค่ะ
ให้กำลังใจโดยมาตลอดนะครับ
อ่าดีครับทั้งสองท่านเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะ
แล้วก็ดูแลลูกผมได้ดีมาก
อือหือภาคภูมิใจที่สุดเลย
ฮะ อ่าอันนี้ เป็นสวิตหวานแหวว
การงานครอบครัวครบหมดเลยผู้ชายคนนี้
เออ อ่ะขอบพระคุณมากเลยทั้งสองท่านนะครับผมและน้องอิมต้องบอกว่าประทับใจที่ได้มาพบพี่สมชัยวันนี้แล้วก็ได้พามาทานอาหารอร่อยๆและยังรู้ฝีมือการเล่นเปียโนนี่ระดับเซียนจริงๆนะ
โอ้โหเพราะเลยขอบคุณมากๆนะคะ
อ่าขอบพระคุณอย่างมากเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับรายการนี้สอดแทรกด้วยความรู้สาระและเกิดประโยชน์กับคุณผู้ชมจริงครับเรียกว่าตื่นตาตื่นใจตลอดครึ่งชั่วโมงครับ
แน่นอน นะคะครั้งหน้านะคะจะเป็น ซี อี โอ ท่านไหนต้องติดตามชมกันให้ได้นะคะกับรายการ ซีโอซีค่ะทุกวัน
ซี โอซี้ปึ๊กครับ อาทิตย์ที่สองและสี่ของเดือนเวลาตีหนึ่งช่องสามแห่งนี้ครับ
วันนี้เราสี่คนนะคะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
โซโล่แล้วนะคะไม่ไหวแล้วค่ะ
<laughs> หิวเต็มที่แล้ว
ร่วมสนับสนุนความสำเร็จโดยโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย
โชคชะตาให้มาสามสิบ อีกเจ็ดสิบเนี่ยต้องฝ่าฟันเองซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นานเพราะฉะนั้นอย่าโกงใครทั้งสิ้นนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จ อยู่ที่นั่นครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เตือนสติพวกเราอยู่เสมอนะครับ
ลูกค้าของเราเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยโดยเฉพาะรองเท้าเนี่ยบางคนก็ใส่รองเท้าลาคอสเดินเข้ามาบางคนก็ใส่รองเท้าแตะเข้ามา เราไม่เลือกลำดับชั้น ใครก็ได้นะครับที่ต้องการให้เราช่วยเหลือ ครับการที่จะพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จได้ เราเองต้องทุ่มเท ให้กับองค์กรอย่างเต็มที่นะครับ